สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
Super Model Networks นะครับกับผมกิรติอนันต์สวนชัยนะครับตอนนี้เรามาที่ หนึ่งบริษัทของความภูมิใจของคนไทย NANA Corporation นะครับกับน้องๆทั้งสองคนนะครับซึ่งถือว่านะครับก้าวเข้ามาสู่ครอบครัวของ Nana แล้วแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ค่ะประนอมนอมค่ะ
นะครับแล้วก็ด้านข้างของผมครับ
รักณฐานิตนุ้ยค่ะ
นะครับรู้จัก NANA Corporation ได้ยังไงครับคุณนอมครับ
ก็รู้จักจากคุณนุชอะค่ะที่แนะนำมาค่ะคุณนุชที่อยู่มีนบุรีอะค่ะ
ครับ อ๋อนะครับแล้วนะครับน้องท่านนั้นนะครับกับนวลน้องนุ้ยครับ
อ๋อรู้จักมาจากพี่น้อยอยุธยา
อือฮึนะครับทำไมถึงตัดสินใจนะครับเลือก NANA Corporation นะครับในการทำธุรกิจกับคุณนอมครับ
ก็แรกๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะว่าพี่นุชแกชวนมาก็เลยได้เข้ามาศึกษาในบริษัทนี้ก็รู้สึกว่าบริษัทนี้รู้สึกว่าอบอุ่นนะอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
อืม คุณนุ้ยรู้สึกไหม
ค่ะ
เราเหมือนมาบ้านอ่ะ เราไม่ได้แต่มาต่างถิ่น
เหมือนอยู่กับพ่อกับแม่แล้วก็พี่กับน้องตอนที่ไปเที่ยวด้วยกันนะคะรู้สึกอย่างนั้น
ใช่ เออ เออ ใช่ใช่นะครับเรามีความรู้สึกว่ามาที่นี่แล้วเราอยากมาอีก <laughs> มันดูสบายสบายดีอ่ะ
มีความรู้สึก
ค่ะ
อันดับหนึ่งก็คือการดูแลเอาใจใส่
ครับ
ในกลุ่มอะค่ะ
อ่าฮะ
มันจะมีความสุขมาก
ใช่ครับนะครับน้องนุ้ยนะครับทำไมถึงตัดสินใจเลือก NANA Corporation ในการทำธุรกิจนะครับ
หนูคิดว่าหนูไปทดลองแล้วหนูมีความรู้สึกว่าสินค้าเป็นสินค้าที่ดีแต่เพิ่มว่าหนูเปิดร้านเสริมสวยด้วย
อ่า อืม
เปิดร้านเสริมสวยโดยก็เลยไป test กับลูกค้าเอาสินค้าไป test แล้วก็
อ่า
test กับตัวเองก่อนว่าเป็นยังไงพอเราไปเสนอกับลูกค้าปุ๊บทุกคนไม่มีใครที่จะปฏิเสธ
อ่าฮะ อ่าอือฮึ
ทุกคนยอมรับหมด
อืม อืม
แล้วตอนนี้ยอดขายทำงานแค่ไม่ถึงอาทิตย์นะคะยอดขายประมาณ50,000กว่าบาท ยอดขายตรงนั้นนะ
ก็15 นาทีมันเด้งเลยนะครับ 50,000กว่าบาทมันลอยมาสบายๆอยู่แล้วเออ
ใช่ค่ะ ใช่นี่ยอดขายนะคะ
ใช่ไหมครับอือฮึถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับความสุดยอดด้วยคุณนอมครับนะครับอยากจะฝากอะไรนะครับให้กับพี่ๆน้องๆที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ครอบครัวของ NANA Corporation ครับ
ก็อยากให้มาลองเข้ามาสัมผัสตรงที่นาน่านะคะเพราะว่าสินค้าคือดีจริงอะค่ะเพราะว่านอมก็คือได้ใช้อยู่นะคะได้ทดลองอยู่ก็อยากแนะนำมาค่ะลองเปิดใจดูสักนิดนะคะที่นาน่านะคะ
ครับคุณนุ้ยนะครับในฐานะนะครับที่เป็นคนที่อยู่ในแวดวงความงามอยู่แล้วอยากจะฝากอะไรให้กับพี่ๆน้องๆนะครับที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ NANA Corporation ครับ
ก็ขอให้เปิดใจกับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ตัวนี้นะคะของนาน่าเพราะผลิตภัณฑ์ตัวนี้คุณภาพสูงจริงๆและเชื่อว่าจะนำเราไปก้าวไปสู่อีกขั้นหนึ่งของชีวิตได้อะ
นะครับวันนี้ดีใจนะครับที่น้องนอมกับน้องนุ้ยนะครับในฐานะนะครับสมาชิกครอบครัวของนาน่าให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราหวังว่านะครับแวะไปเยี่ยมสตูดิโอของเราบ่อยๆแล้วมาออกรายการกับเราบ่อยๆนะครับนาน่านะครับนอกจากจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วนะครับมีระบบการตลาดขั้นสุดยอดนะครับยังมีสื่อนะครับที่จะพร้อมจะผลักดันธุรกิจของทุกคนนะครับให้ก้าวไกลสู่สากลจริงๆนะครับวันนี้ดีใจทั้งสองคนนะครับให้เกียรติมาร่วมรายการกับเรากับช่องของ Super Model Network กับผมกีรติอนันต์สวนชัยขอบพระคุณมากคร
ค่ะขอบคุณค่ะ
ับสวัสดีครับ